หนุ่มหล่อสุดฮอตกันบ้างค่ะสำหรับน้องกลัฟคณาวุฒิทุกคน โอ้โห ที่ช่วงนี้บอกเลยนะว่าฮอตมากๆ มีทั้งงานไทย งานเทศค่ะทุกคนค่ะ โดยเฉพาะโปรเจกต์ลับนะที่ญี่ปุ่นที่เจ้าตัวเนี่ย ไม่ยอมออกมาเฉลยสักทีนะว่า คืออะไรค่ะทุกคนค่ะ แถมเมื่อวานนี้นะคะ ก็เรียกว่าทำเอาโซเชียลแตกแตนกันแบบสุดๆเลยค่ะทุกคน เมื่อน้องกลัฟค่ะ ได้ลงรูปภาพลุคใหม่ในลุคผมสั้นค่ะทุกคนค่ะ พร้อมสวมเสื้อแบบ baby tee โอ้โห เห็นแล้วรู้สึกว่าแบบ ลูกเอ๋ยทำไมแบบโตได้ถึงขนาดนี้นะคะ ลูกชายมีมีกล้ามแล้ว เออ ลูกชายก็เป็นนักกล้ามแล้วนะแม่นะอย่างที่เราเห็นกันค่ะ
ครับ
ก็เรียกว่าเป็นกระแสในปีนี้เลยนะสำหรับเสื้อที่แบบอ่ะมีความรัดเออ แล้วก็มีความโชว์เอวใดๆเบาๆ เห็นแล้วรู้สึกว่าจึ้งใจมากค่ะทุกคนค่ะ อุทานเลยอะเอาจริง ๆ แบบอ้ายน้องกลัฟ <laughs> จริงๆ พอได้เห็นลุคนี้แล้วแบบที่สุดเลยค่ะทุกคนค่ะ ซึ่งน้องเนี่ยก็ได้ลงภาพนี้นะคะ พร้อมกับแคปชั่นบอกว่า Baby Tee ค่ะทุกคน แน่นอนว่า พี่ พี เอฟ ซี คือแตกตื่นกันแบบสุดๆเลยนะ แล้วก็มีหลายคนค่ะ อยากจะฉีกสัญญาโพแม่
ครับ
อยากจะเคลี้ยงทิ้งสัญญาโพมัม แล้วก็ก้ามเข้าไปที่โพแฟน เออ แต่คุณค่ะถ้าคุณเป็นโพแม่แล้วเนี่ย คุณต้องทำจิตใจให้นิ่งไว้ <laughs> มันบาปนะคะถ้าคิดอะไรกับลูก <laughs> มันบาปนะทุกคนค่ะ ก็การเป็นแม่ค่ะ ก็มีทั้งความเรียกว่าต้องทำใจ แต่ว่าก็ต้องภูมิใจไปในเวลาเดียวกัน เพราะว่าลูกชายของเราค่ะ เขาฮอตจริงๆโอ้โหดูแต่ละเซตคือไม่ธรรมดาเลยค่ะ งานนี้นะพี่น้องในวงการบันเทิงที่ได้เห็นทุกคนค่ะ ก็ต้องรู้สึกเหมือนกับพวกเรานี่แหละว่าแบบหูเซตนี้คือแบบสุดมาก จึ้งจริงคือหล่อเท่เซ็กซี่ sport smart คืออะไรทุกสิ่งอย่างค่ะทุกคนค่ะ รวมอยู่ในน้องกลัฟลุคนี้เลยนะจ๊ะอะอย่างน้องวินเมธวินค่ะ ก็เข้ามาคอมเมนต์บอกว่า ตายตายเออเฮ้ยตายตายจริง ดิฉันก็รู้สึกแบบน้องวินเช่นเดียวกันนะจ๊ะ หรือว่าจะเป็นนี่เลยค่ะ น้องออมกรณภาน้องออมบอกว่า ฮะ นี่เสียงน้องออม <laughs> นะคะ รวมไปถึงค่ะน้องนานี้นะจ๊ะ ก็มาบอกว่าไอดอลเลยครับ โอ้โห เอาจริงๆ ถ้าคุณไปไล่เรียงเนี่ย ดิฉันบอกเลยนะว่าพี่น้องในวงการเนี่ย มาคอมเมนต์กันแบบรัวๆเลยแม่ เพราะว่าลุคนี้ของน้องอย่างที่บอกไปค่ะ ไม่ธรรมดาจริง ๆ นะจ๊ะ หล่อถูกใจไม่ถูกใจยังไงไม่รู้แหละ แต่ว่าน้องกลัฟของเราค่ะ ก็เอาภาพเซตนี้นะจ๊ะ ตั้งเป็นโปรไฟล์ใน ไอ จี แล้วด้วย โอ้โห เป็นยังไงแม่
ดีมาก
ดีมากแสดงว่าน้องต้องแบบถูกใจเซตนี้แบบมาก ๆ เลยทีเดียวนะคะ เขามีความแบบ ทุกคนมันดู smart มันดูเท่ มันดูแบบทุกสิ่งอย่างเลยเนาะดูแบบจะ sport boy ก็ใช่ใดๆ คือแบบเฮ้ย คือดีมาก ๆ เลยนะคะ นี่ก็เป็นภาพโปรไฟล์ใหม่ของน้องนะจ๊ะ กับผู้ติดตาม ห้า เอ็ม เยอะ
ปังมาก
มากนะคะ เราไม่ได้มีแค่เซตนี้นะจ๊ะทุกคนจ๋าเพราะว่ายังมีอีก สอง เซตใช่ไหมที่เราได้เห็นกันนี่ค่ะ อย่างลุคนี้นะจ๊ะ ก็เป็นลุคที่ใส่สูทเป็น all black ค่ะทุกคนค่ะ อันนี้ก็คือหล่อเหลามาแบบว่า ซี อี โอ หนุ่มน้อย เออ นะคะ มีเป็น feel เหมือนอ่ะเป็นตรงหูนี้นิดหน่อยหน่อยใดๆเออ เป็นไงแม่ลุคนี้
มันดีมาก
ใช่ไหม
เห็นแล้วบอกว่าใจมันสั่น
เออ อันนั้นว่าสั่นแล้ว คุณมาเจออันนี้ค่ะ มันสั่นไหวยิ่งกว่านั้นอีกทุกคน เพราะว่าโอ้โห น้องกราฟเป็นแบบร่างทองอะแม่
ครับ
ในลุคนี้ที่กูแบบอยากจะ อยากจะซื้อชุดนะคะ มาใส่ เออ ให้แฟนใส่แบบน้องกลัฟบ้างนี่ <laughs> เอาปากกามาขีดเหมือนเดิมค่ะทุกคนค่ะ คนเป็นแม่เนาะก็จะต้องมีความแบบถือปากกาอยู่ตลอดเวลา เพราะว่าลูกๆในวงการเนี่ยรู้สึกว่าจะไม่ค่อยติดกระดุมนะคะเราอาจจะต้องมีการถือเข็มถือด้ายเอาไว้ด้วยในเวลาเดียวกัน
ครับ
พอเจอทีก็คือ แอบเย็บให้ทีนึง <laughs> ทุกคนแต่สายตาน้องคือ ดีมากลุคนี้คือแบบอุ๊ยมันมีความเซอร์ไพรส์นะแม่นะ เอาจริงๆอะดูแบบ วาย ทู เค ดูแบบโอ๊ย หล่อโตเป็นหนุ่มเต็มวัยแล้วจริงๆอ่ะทุกคนค่ะ คือมันดีงามจะไม่รู้จะพูดยังไงแล้วอ่ะทุกคนนะ ก็งานนี้ทำเอาแฮชแท็กค่ะกลัฟ new look นะคะ มาแรงติดเทรนด์ด้วยนะจ๊ะ ก็ไม่รู้ว่าน้องเนี่ยจะมีเซอร์ไพรส์อะไร ถึงได้มีการปล่อยภาพออกมารวมไปถึงทางต้นสังกัดเนาะได้มีการปล่อยภาพออกมาด้วยเช่นเดียวกัน หล่อมากดีมากคือไม่รู้จะหาคำไหนมาอวยแล้วอ่ะแม่ อันนี้พูดจริง
ครับ
ๆนะคะ ก็ลงเป็นภาพแล้วก็ลงเป็นคลิปต่อได้เลยค่ะ <laughs> อยากเห็นเป็นภาพเคลื่อนไหว เออ ว่าการขยับตัวของน้องอะไรใดๆ movement ต่างๆ จะเป็นยังไง เพราะว่าแต่ละภาพที่ออกมาเนี่ยปรบมือจริง ดีมาก inner อินใจอ่ะคือส่งมาถึงพี่ๆมากๆ ส่งมาถึงแม่ๆมากๆ แล้วก็ดีทุกลุคจริงๆนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นแล้วก็เดี๋ยวรอแล้วกันค่ะ ว่าเขาจะมีเซอร์ไพรส์อะไรจ้า